หลังจาก EP ที่แล้วที่เราอยากจะเทพขึ้นภายใน 1 วัน ไม่ว่าจะ trade หาปิงคนอื่น หรือเก็บเงินสุ่มก็ตาม และนี่ก็คืออีก 3 ชั่วโมงต่อจากนั้น หลังจากที่ผมผิดหวังจากการสุ่มตัวละครด้วยเงิน 1,000 กว่าบาท ผมก็เลยมาหาแลกตัวต่อไม่ใช่ตัวต่อตัวแตน และในที่สุดเราก็เจอกับคนที่จะมาแลกกับเรานิสัน30 เขาเสนอซีนิสเตอร์ทีวีซึ่งผมเนี่ยชอบ ชอบมากเลยแต่เขากดออกไปแล้วไง และตอนนี้ผมรู้สึกว่าท้อมากเลยครับ เล่นมา3เกือบ4ชั่วโมงแล้วยังไม่มีตัวสีแดงเลย ใช่แล้วล่ะ ผมก็เลยหาอะไรปลอบประโลมใจ โดยเจ้าเนี่ยมันแต่ง costume อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าเปิดห้องเช่าผมเลยเข้าไปอยู่แบบฟรีๆ นั่นแหละฮะแฉะยิ้ม อยากจะรู้มากเลยว่า costume ชุดเนี้ยหาซื้อได้จากไหน ใส่แล้วดูเด่นเป็นสง่าราตรีเลย ยืนอยู่ได้สักพักก็มีคนมาทักเราแล้ว ตอนนี้เราก็เข้ามาเลยครับทุกคนเพื่อที่จะหา trade อีกสักรอบ ดูซิว่าเขาจะเสนอดีลที่ดีกับเราหรือเปล่า เพื่อไม่ให้ชักช้าและยืดยาดผมเลยถามหาตัวสีแดงก่อนเลย ใช่แล้วล่ะครับไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นคนไทย ผมก็พิมพ์ภาษาอังกฤษไปหน้าแตกเลย ในที่สุดผมก็ได้เห็นคนที่จะมาแลกตัวสีแดงกับเราแล้วครับ เป็นกิจแต่ไม่รู้ว่าเขาจะแลกจริงๆหรือเปล่า และนี่คือ offer ของผมนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะคุ้มหรือเปล่า แต่ผมมีแค่นี้จริงๆตัวสีทองผมจะไม่ให้เพราะว่ามันเปิด wave ดีมากเลย please ขอร้องแล้วนะ ใช่แล้วล่ะเพราะว่า skin ผมเป็นผู้หญิงผมก็เลยบอกว่าถ้านายให้เดี๋ยวเราให้เบอร์เลยจุ๊บๆเนียนไปก่อนและสุดท้ายครับเขาก็ยอมแลกกับเราอ่ะขอบคุณมากๆเลย และเราก็ชิ่งก่อนครับ และเชื่อไหมว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมเทพแล้วครับ ผมมีตัวสีแดงหนึ่งตัวแล้วมี legend หนึ่งตัวตอนนี้ผมคิดว่าผมเปิด wave ได้สบายๆด้วยเจ้า F ส่วนตอนช่วงท้ายเกมเนี่ยเราก็จะให้พี่กิจของเรามาโซโล่ตอกแบบ หลับได้ไงก็จะให้แกมาตอกเนี่ย ในไม่ช้าเจ้าพวก toilet มันก็รอดมาได้โดยเฉพาะเจ้าแอร์เพย์ตีไม่ทันมันเลย ถึงแม้ผมจะวางเจ้า F ก็ตามนะครับเพราะว่าเงินของเราเนี่ยหมุนไม่ทันและตอนนี้ บ้านของเราก็หลังจากที่ผมอวสานบ้านแตกเนี่ยผมก็เลยเอาเจ้ากิจจอมตอกซุกซอกซอยเนี่ยมาแลกแล้วคุณลองดูว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันเอา ghost มาแลกครับ คุณคิดว่าเขาจะแลกกับเราหรือเปล่า นั่นไง เขาก็ไม่ยอมแลกไงนายเอามาทำเพื่ออะไรเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น ตอนนี้เราก็จะไม่ย่อท้อครับ เจ้าต่อมาเนี่ยผมหาดิวโดยใช้เจ้ากิจเนี่ยจะหาแลกกับซานต้าบวก1 legend หรือว่าเป็น1 green ได้เนี่ยเราจะแบบดีมากๆเลย ผมคิดว่าเจ้าตัวฟาร์มตังเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นใน patch หลังๆ เพราะว่าถ้าหากเรามีตัวเทพแต่เราไม่มีตัวฟาร์มตังเราก็ไม่สามารถอัพจนตันได้จนบ้านเราแตกตุยเย่แบบเมื่อกี้ไง และสุดท้ายแล้วผมก็พอใจกับดิวนี้ครับ เพราะว่าผมต้องการตัวฟาร์มเงิน 1 ตัวแล้วก็เอลฟ์เนี่ยคือเราได้มาเพิ่มแล้วเราก็ค่อยหาแลกอีกทีหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะเทพขึ้นในอนาคตโดยการใช้ legend แลกก็ได้ สิ่งที่เรามีในตอนนี้ก็คือ 1 แดง 2 legend ผมจะหาแลกเฉพาะ legend นะครับ เพราะว่าซานต้าค่อนข้างที่จะจำเป็น อันดับแรกเลยเราพิมพ์บอกเขาไปก่อนว่าเราเป็น new player ดูซิว่าเขาจะเสนอ offer อะไรเรามา โอ้อย่าบอกนะจะแลกทั้งหมดนี้กับเอลฟ์และเขาก็กดออกไปเหลือแค่ godly แต่ได้ godly มันก็ยังดี สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ยอมแลกกับเราครับ ซึ่ง ถ้าได้มายังคุ้มเลยนะ ผมหาแลกไปเรื่อยๆ จนเจอเจ้าต่อมาครับ 12 วะชื่อนี้คุ้นๆ และสิ่งที่เขาเสนอมาก็คือตัวเติมครับ Flamethrower ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าเก่งไหม ผมคิดว่าไม่ได้เก่ง แต่ว่าสามารถใช้เล่นได้ในโหมด hard ได้แบบสบายๆเลย ถ้าแลกได้แล้วเนี่ย ผมจะดีใจมากๆเลย ตอนนี้ผมก็พยายามพิมพ์บอกว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่ ขอเถอะแลกกับ legend และทั้งหมดที่ผมมีตอนนี้ยกเว้นซันต้านะ สุดท้ายแล้วเขาก็ยอมแลกกับเราครับ จนผมได้เจ้า Flamethrower เนี่ยมาอยู่ใน deck จนได้ หลังจากนั้นผมก็ไปเล่นเก็บตังค์ในด่าน Nightmare ซึ่งไม่รู้ว่าผมคิดอะไรผมมาลงใน Nightmare นะ นอกจากเจ้าตัวนี้เป็น damage แบบ AOE วงกว้างแล้วเนี่ย มันยังมีความสามารถทำ slow ได้ด้วยอีก 25%ดูซิว่าเจ้านี่มันจะตายหรือเปล่าเจ้างวงช้าง แต่กว่าที่เราจะ summon ได้เนี่ยเราต้อง skip wave จนถึง wave ที่ 4 ผมปล่อยให้พวกมันเนี่ยเข้าฐานไป 1 wave เต็มๆเลย เพราะว่า Flamethrower เนี่ยใช้ตังค์400 นะกว่าจะ summon ได้ค่อนข้างจะแพงเลย และใครที่เคยดูช่องผมก็น่าจะรู้ว่าผมเนี่ยชอบเล่นแบบ full auto แล้วก็จบไวๆ ผมก็เลยเอาเจ้า Flamethrower เนี่ยไปวางในจุดกำเนิดเจ้าพวก toilet แม่นแหละครับ ผมต้องการให้มันจบไวที่สุด ผมก็เลยเอา Flamethrower เนี่ยวางไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะจำกัดพวก toilet เนี่ยให้ตายอยู่ตรงนี้นั่นเองแต่พวก Flamethrower เนี่ยบอกได้เลยว่ายังโหดนะสำหรับ wave ที่ 20 แล้วก็ยังพอเคลียร์ได้อยู่ อาจจะมีรอดไปบ้าง แต่ผมเชื่อได้เลยว่าเอาอยู่ดีๆผมก็แพ้ใน 6 นาที 28 วินาทีได้ยังไงก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมเอาเงินเก็บสุดน้อยนิดผมมา summon สิ่งที่ผมได้ก็คือนี่แหละครับ Camera Woman และหลังจากนี้ผมก็ใช้ Flamethrower หาแลกแบบยาวๆซึ่งตอนนี้ยังไม่มีดีลไหนที่ตรงใจกับผมเลย ก็เลยตัดสินใจเข้าโซน trade ไปอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้เราก็เจอกับดิวต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ถูกใจ และมาสะดุดกับดิวเจ้านี้ครับ เพราะเจ้าเนี่ยมันมี DJ Man แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น legend 2ตัว คือผมอยากจะได้มากๆ ผมก็เลยกด ready แต่ทำไปทำมานะครับ ผมก็กลับไม่เอาซะงั้นนะจริงๆแล้วดิวเมื่อกี้ผมเสียดายมากๆเลย เพราะว่าได้ดีเจมาด้วยดีเจเนี่ยสามารถชนะในด่าน Nightmare ได้เลย เราก็อาจจะเป็นคนเทพก็ได้เลยนะฮะ แต่เป้าหมายของผมเนี่ยคือ1ไททันไง และเจ้านี้ครับก็เสนอมาให้กับเราครับ ผมก็เลยกด ready สรุปว่าเขาไม่เอาวะ ผมหา trade ไปเรื่อยๆจนมาเจอกับเจ้าต่อมาครับ และนี่คือสิ่งที่เขา offer มา Sinister TV Man Titan คือผมชอบมากอยู่แล้วครับทุกคนครับ ตัวนี้ผมก็เลยอยากจะแลกให้ได้ โดยการใช้ตัวเติมเนี่ยแลกกับเขาดู ผมคิดว่าน่าจะคุ้มนะถ้าได้มา เพราะความสามารถ Sinister เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลาย และในที่สุดดีลนี้ก็สำเร็จ ในท้ายที่สุดผมก็ได้ Sinister มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด Endless Mode ซึ่งตอนนี้ผมก็ลืมไปว่าเราไม่มีตัวเปิด wave นี่หว่า เรามีแต่ คาเมล่าสูทขาวของเราและเจ้า Sinister และก็ซานต้า เนื่องจากว่าเราไม่มีตัวไหนที่เปิด wave ได้ดีที่สุดเท่าเจ้าตัวนี้แล้ว ผมก็เลยเอาเจ้าเนี่ยมาเปิด wave ถ้าพูดตามจริงก็คือเราไม่มีตัวไหนมาเปิด wave แทนเจ้านี้แล้วล่ะ ในตอนนี้มันพรั่งพรูมาเยอะมากๆเลย ถึงเวลาที่เราต้องลง Sinister แล้ว เราต้องเก็บตังค์อีกหนึ่ง wave ซึ่งตอนนี้ผมปล่อย auto skip เลย ถึงจะมีเจ้าพวก toilet รอดไปบ้าง แต่ผมว่าน่าจะเอาอยู่ ผมเลยทำการ summon ลง Sinister เป็นที่เรียบร้อย นั่นแหละ พอมี Sinister แล้วอะไรๆก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่า Sinister มันมี AOE แล้วก็ยิงปลาหิมะแบบ splash ด้วย ผ่านมาจนถึง wave ที่ 16 แล้วถึงกับหืดขึ้นคอครับ เพราะว่าเจ้า Sinister เนี่ยมันหลับรัวๆอาจจะพวกงาช้างเนี่ยมันก็เสกหลับเราเสกหลับเราเสกหลับเรา ซึ่งผมผ่านมาที่ wave ที่ 11 ได้เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ แล้วผมก็หยุด auto บ้าง auto บ้าง ตอนนี้ต้องบอกว่าผมเล่นยากมากๆเลยครับ เจ้าพวกคนที่นั่งดูคลิปนี้อยู่คงคิดแล้วว่ามันจะไปได้กี่ wave วะ และใช่แล้วล่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 24 และมี 1 ตัวครับที่รอดไปได้ก็คือบอส mutant และเราต้องเอามันให้อยู่ ตอนนี้เงินเราก็มีไม่ค่อยมาก เพราะว่าเราใช้ตัว summon Sinister แต่ละทีเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างแพง เพราะว่าเรามีตัวเปิด wave ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และตอนนี้มันก็ wave ที่ 24 ของเราจะรอดไปได้หรือไม่ น่าจะไม่รอดครับ แต่ยังรอดไปได้ทุกคนครับเหลือเลือดอีกนิดเดียว แต่ในไม่ช้าครับ เจ้าพวก Cat Toilet เนี่ยมันก็วิ่ง speed jet speed go เกินไป และเข้าป้อมของเราก็เลยแตกได้ตังค์มา 172 บาท สุดท้ายนะครับ คลิปนี้อัดมาทั้งหมด 6 ชั่วโมงกับอีก 34 นาทีนะ ยังไม่รวมกับเวลาที่ผมต้องมาตัดอีก ผมก็เลยต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แต่ในที่สุดแล้วนะครับ เราก็ยังมีคนที่มือใหม่กว่าเราครับมาขอ unit ผมก็เลยให้ไปหมดเลย รวมทั้งซานต้าด้วยนะ เป็น mythic ไปให้ตั้งต้น เก็บเงินกันไปรัวๆนะครับ แต่ Sinister เนี่ยผมให้ไม่ได้ เพราะว่าผมรักเจ้านี่จริงๆ ผมก็เลยจะเอาไปส่งให้กับ ID หลักของผมโซบะสังนั่นแหละ สุดท้ายนี้ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ถ้าอยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คแล้วก็ค่อยๆไล่ทำไปนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีเวลาแล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่กดติดตามpapaตาเต้ยด้วย